นี่คือหมวกปีกว่าว ปังอาหมวกอะไรที่เธอว่าหมวกงะแต้นั่นแหละอ่าคือหมวกโค
Ha.
บา
Terenok panggil tu.
นะฮะ
Ngetel terenok panggil.
แต่เนาะบุแกบุแกอีกอันนึงอ่ะ เป็นเป็นหมวกอ่าที่สานdengan apa
Betul betul tu.
ไม่ใช่
Jadi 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 bulat apa tu
อ่าหมวกคาวบอยนั่นแหละ
luah.
Oh, cowboy.
อ่านะ
Enak.
อ่าต่อมาพศสองสี่สามเก้า บี พี ได้รับคำสั่งไปปราบพวกมาตาบิลี ซึ่งเป็นชาวเผ่าซูลูในโรดีเซียตอนใต้ที่ได้ก่อการกบฏท่านต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและใช้ทักษะในการสอดแนมและการสะกดรอย จึงได้รับฉายาว่าอิมปิซาซึ่ง
Hei, lek ni lek ni lek ni balik ni. Lek ni.
อ่ะเป็นแล้วยังอ่ะเดี๋ยวครูจะบอกประโยชน์ของบ่วงสายธนู ประโยชน์ก็คือหนึ่งใช้ผูกสัตว์กับหลักต้นไม้ เนี่ยใครมีวัวผูกวัวได้เลย อ่ะสองใช้ผูกกับเรืออ่ะเวลาเราขึ้นเรือใช่ไหมสามใช้เป็นบ่วงช่วยคนตกน้ำอ่ะมันเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมถือว่านักเรียนว่ายน้ำไม่เป็นเราก็สามารถช่วยคนตกน้ำได้เนี่ยโยนใช่ไหมโยนแล้วก็ดึงขึ้นมาหรือหรือใช้ใช้อะไรคะใช้หย่อนตัวจากที่สูงลงมาที่ต่ำเราอยู่บนสูงแล้วก็หย่อนตัวมาจากหน้าผาเราอยู่ข้างบนใช่ไหมลงมาใช้ใช้บ่วงนี้ได้อ่ะใครทำไม่เป็นอีก
ฟังแล้ว
แล้ว อ่ะเป็นแล้วสอนเพื่อนด้วย เดี๋ยวจะมีอีกหลายวิธีอ่ะเร็วๆเดี๋ยวจะไป
Ni. Ane awai di kon ni.
วัน
อ่ะเป็นไหม
Masuk le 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 le. Le le ke le ni dak. Le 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 ni.
เนี่ย
Le le jangan le le ni ni.
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าครูมาตอลา
Oh. Sengok ni.
ถาม
Ni.
อย่าโดน
Ini laki kita mai buat.
Gi ni. Baik tu itu sengok ni lah.
Kita mai ni.
เห็นไม่ต้องจับกับปาก
Ni.
Kita mai ni lek bawah ni kita boleh ni.
Ni baik tu.
Boleh laki.
Masuk ni.
Boleh laki.
Sengok ni. Sengok ni.
Itu boleh ni lah.
Kok belakang, kok belakang.
อ่ะ เดี๋ยวจะไปวิไปวิธีที่
Laki ni lah.
สอง
Itu boleh laki ni lah. Ni laki ni lah.
อ่ะเร็วๆ